ครับสวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนะครับ จะนำพาทุกท่าน มาดูเป็ด กินอาหารเสริมอาหารว่างนะครับ เป็นอาหารเสริมครับ ตอนนี้ผมเป็นกล้วยนะครับ เป็นกล้วย อ่อนนะครับ ที่ต้นที่ต้นกล้วยอ่ะมันหักลงมานะครับ อันนี้ยังไม่แก่เลย นะครับ ทุกท่านครับยังไม่แก่นะครับ ก็เลยพอมันเริ่มเหลืองนะครับ ผมก็เลยเอามาแขวนไว้แบบเนี้ยนะครับ เป็ดเขาก็มากินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารว่าง อาหารเสริมนะครับ หลังจากที่ให้อาหารเช้าเขาไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ผมก็เอากล้วยนะครับ เครือกล้วย ที่ ที่มันเหลือนะครับ ที่มันสุกที่มันอันนี้ยังไม่แก่นะครับ ถือว่ามันทำประโยชน์อะไรไม่ได้ก็เลยนะครับ ก็ปล่อยให้มันเหลืองๆนะครับ ก็เลยเอามาแขวนไว้นะครับ ก็มาให้มาเป็น เป็นอาหาร อ่าเป็นอาหารเสริมสำหรับเป็ดนะครับ ดูเขากินเขากินกันนะครับ เขาชอบ นะครับ แย่งกันกิน <laughs> นะครับ ก็ ก็เป็น อาหารสำหรับกล้วย อีกชนิดหนึ่ง นะครับ จากที่ถ้าเรามีกล้วยเยอะๆนะครับ เรากินเรากินไม่ไม่หมด เรากินไม่ทันนะครับ กล้วยมันสุกมันงอมนึงนะครับ แล้วก็สามารถเอามา เป็นอาหารเสริมสำหรับเป็ด บาบารี่เราได้นะครับเพิ่มวิตามินนะครับ เพิ่มโปรตีน นะครับ ให้กับพวกเขาได้ นะครับ วันนี้นะครับก็มาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เห็นว่า เอามาให้กินแล้วเขากินกันดีนะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยงเป็ด อยู่ในขณะนี้นะครับเผื่อ อาจจะเห็น มีกล้วยที่เหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ เราก็เอามาแบ่งเอามาเป็นอาหารเสริม ให้กับพวกเป็ด บาบารี่ได้นะครับ ผมก็จะเอามาแขวนไว้แบบนี้นะครับ ก็จะปล่อยให้เขากินกันแบบนี้ นะครับ หลังที่จากให้อาหารเช้าไปแล้วนะครับ หมดไปหลายสองสามหวีแล้ว นะครับ เพราะข้างบนบนเนี่ยครับมันมันยังไม่เหลืองนะครับ มันยังเป็นกล้วยอ่อนกล้วยดิบอยู่นะครับช่วงล่างๆลงมานะครับ ก็จะจะเหลืองละ นะครับ เหลืองที่เป็ดสามารถ จะเก็บกินได้ นะครับ หาก ท่านใดนะครับ ชื่นชอบนะครับ ที่ผมนำเสนอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อย ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ